มีมาเต้นอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ บอกพ่อหน่อย
แทมโพลีน
แทมโพลีนเหรอ โอ้ย แล้วที่ตัวอ้อมๆไปไหนอะตัวอ้อมๆเนี่ย ตัวอ้อมๆไปไหนแล้ว พังแล้วเหรอ เต้นจนพังนะครับ ถอดออกกันนะมีดื้อมากครับเนี่ย ไอตัวเต้น
ไม่ใช่ ถอดเอาเฉยๆ
เออถอดออกเฉยๆเหรอ มันไม่ใช่พังเหรอ โอ้น้ำมีทำไมถึงเอาออกคะ
เพราะว่ามันไม่ใหญ่ขึ้น
เหรอ
มันไม่กว้าง
อ๋อ แต่อย่างนี้ไม่กลัวหล่นเหรอ ตกมาด้านข้างเลยไหมมันไม่มีที่อ้อมไว้อะ
มันไม่ตกจุด
ไม่กลัว
แต่มันจะตกนะ อ้อมาสีดำๆต่อ
เหรอเอาสูงๆดิเอาสูงๆดิอะ สูงๆดิเต้นสูงๆอะเต้นให้ FC ดูหน่อย
มันจะตกไม่ได้
เหรออ่ะเต้นตรงกลางนะคะ อุ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีที่จับเลยอะ
ไม่มีที่จับเลยนะมีไปถอดออกแล้วอ่ะ นี่นี่นี่ เอ้ยเอ้ยอุ้ยระวังระวังจะถูกเหล็กนะเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วมันจะตก
เออตรงกลางเต้นดีๆนะระวังถูกเหล็กนะ ระวังถูกเหล็กนะลูกนะ โอ้ย เรียกว่าอะไรนะเรียกบอกพ่อหน่อยพ่อไม่ค่อยรู้
แทมโพลีน
แทมเหรอแทมอะไรนะ
แทมโพลีน
แทมพูลีนโอ้รู้จักได้ไงอ่ะ เอามาจากไหนแทมโพลีนนี่มาจากไหนนี่ซื้อมา
ถ้ามันใหญ่
จากไหนอีกนี่
ซื้อไปไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เฮ้โอ้เทมโพลีนดีๆก็ถอดออกแล้ว เดี๋ยวจะตกโดดอย่างเดียวครับนี่ ดื้อมากดื้อมากน้องน้องมีกี่ขวบแล้วตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันได้ไงตั้ง3 ขวบจะเข้า4 ขวบแล้วค่ะ จะเข้า4 ขวบเต็มแล้วค่ะใช่ไหมคะ
ว่า ทำตรงไหน
ออกกำลังกายใช่ไหมแบบนี้ลดหุ่นไหม ฮะ ร่างกายจะแข็งแรงเนาะ
ไม่ใช่แม่แม่อยากกวนที่เกิดทำบุรี
โอ้โอ้ โอ้ไม่ น้ำมีไม่ได้ลดหุ่นออกกำลังกายเฉยใช่ไหมมีไม่ได้อ้วนใช่ไหม เอา
กลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกตัวตรงกลางมันถึงไม่ล้ม
ไม่กลัว
เหนื่อยยังนี่ โอ้ไม่เหนื่อยครับเนี่ยเต้นอย่างนี้ทุกวันทุกวันครับนี่ เต้นทุกวันทุกวัน
กดหาแล้ว
ฮะ พอยังบ๊ายบาย
บายบาย
อ่ะบ๊ายบายกดไลค์เนี่ยมีแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บ นี่